เนี่ยจะไปญี่ปุ่นกันอีกแล้วนะครับ
ญี่ปุ่น
ตอนนี้เราอยู่สนามบินดอนเมือง International Airport
ในการเดินทางครั้งนี้นะคะ พวกเราเดินทางไปกับสายการบิน Air Asia X ที่ออกเดินทางจากกรุงเทพในเวลา 10:45 น. และถึงที่นาริตะในเวลา 1 ทุ่ม พร้อมทั้งสั่งบริการอาหารบนเที่ยวบินและเลือกที่นั่งใน Quiet Zone เพื่อที่จะได้พักผ่อนอย่างสบายตลอดการเดินทางค่ะ หลังจากที่เดินทางถึงสนามบินนาริตะนะคะ ด้วยความที่ที่พักของพวกเราตั้งอยู่บริเวณ ueno เราจึงเลือกรถไฟเคเซสกายไลเนอร์เพื่อเดินทางเข้าสู่ตัวเมืองค่ะ ที่พักตลอด 1 สัปดาห์ของเราในโตเกียว ชื่อว่า Hotel Wings International Select ueno okachimachi อยู่ใกล้กับสถานี JR ueno และ Metro ueno โรงแรมนี้เพิ่งเปิดให้บริการเมื่อเดือนพฤษภาคมปี 2018 ที่ผ่านมา แพทจองมาในราคา 14,000 บาทสำหรับ 6 คืน ราคานี้เป็นราคาที่รวมอาหารเช้าแบบ Light Breakfast แล้วนะคะ จะเป็นพวกขนมปัง ชากาแฟ และมีบริการเครื่องดื่มร้อนตลอด 24 ชั่วโมงด้วยค่ะ
ข้อดีของที่นี่คือ เช็คเอาท์ได้ตอนเที่ยงนะคะ ถ้าเกิดเป็น member ซึ่งตอนนี้เราก็ได้บัตร member มาแล้วเรียบร้อย เย้
หลังจากที่เช็คอินนะคะ แล้วก็ออกมาหาอะไรกินกัน โดยโรงแรมของเราตั้งอยู่ใกล้กับ ueno ก็คือใกล้กับตลาดอเมโยโกะเลย ดังนั้นไม่ต้องห่วงเรื่องของกินค่ะ เพียบ
ไม่ค่อยแพงก็ราคาตามจานอะ ถูก
แล้วค่ะเขาเอาอะไรมาอธิบายให้เราฟังก็
ทูน่าแบบหลัก
ถ้ายังไม่อิ่มเราก็ไปกินราเมงต่อแล้วกัน
ๆได้เลย ตอนนี้เราอยู่ที่ร้าน Miura Misaki Kou นะคะ หรือร้านซูชิหน้าล้นที่ ueno ร้านที่ใครๆเขาก็มากัน แต่เราเพิ่งเคยมาครั้งแรก คือปกติกลางวันนะจะลูกค้าค่อนข้างเยอะนะ เพราะว่ามันเป็นซูชิหน้าล้นแบบ ที่เป็น signature ของเขา แต่ตอนนี้เรามาตอน 3 ทุ่มครึ่งนะ เราก็เลยได้คิวแรกๆหน่อย ก็น่าจะรอไม่นาน ก็เดี๋ยวจะไปกินดูว่าอร่อยไหม หนาวไหม
หนาว
ลมดีมากเลย
เรายังปรับตัวไม่ได้ เราตัวไม่ทัน
ใช่ เนี่ยมา ก็ไปกันไปเลยให้
เออนี่คือต่อที่ใช่ไหม
ใช่ต่อที่ค่ะ
คือ100 เยน
100ใช่ นี่ ไม่มีภาษาอังกฤษ
เล็กกะเมจิ
อร่อยค่ะ อร่อยอ่ะ
บอกเขาเรียกอะไร อืม ไม่ใช่อย่างที่คิดว่ะ
เหมือนโชยุพอนสึ ทำท่าทำท่า อร่อยไหมคะ
ใช่
ก็ดีก็ดีเนาะ
มันมีความ เป็นเหล้าๆหน่อย อืม
ดู reaction ดูสักการะ
มันเคยนั่นน่ะ
อันนั้นอ่ะ
fruit pepper ที่เราชอบอ่ะ
จริงเหรอ โอ้ยอยากกินอ่ะแต่ก็กินไม่หมดอ่ะ
สามคำ450 เยนเองก็ถูก
ใช่
สั่งไป6 เยน ขอหนึ่งใช่ไหม
สองอันโอเคทั้งหมดละ
เอาเลย
อันนี้มันเป็นอะไรนะคะ
มันคือมันกุโระแล้วก็ไม่รู้ว่าใส่อะไร คนไต้หวันเขาเรียกว่า fruit pepper
<laughs>
อร่อยเนาะอร่อย
คุณน่าลำพรก็อร่อย ซิริกินไป9 จานนะคะ อ่า
สองคนหก
อิ่มมากเลยสองคนเท่าไหร่คะ
สองคน2,000 เยน
2,000 เยนคนละ600แต่ว่าเมื่อกี้บิด
ไม่ได้สองคน2,000 เยนคนละ300 บาท
อ้าวว่ะคนละ300เมื่อกี้บีกินตั้ง10 ชิ้นน่ะ
ใช
ชิ้น่ละประมาณ30 บาทเองนะเฉลี่ยเนาะงบเยอะด้วยป้าบีบอกว่าบีจะไปกินราเมงต่อ
ตายแน่เลยราเมงทีู่นี่แม่งมหาโหด
อีหม ขณะนี้เป็นเวลาประมาณ4 ทุ่มนะคะ เราก็กำลังหาของกินกันต่อนะ ถึงพรุ่งนี้เราจะต้องตื่นเช้าไปเล่นสโนว์บอร์ดแต่ว่าเราก็จะอดทน <laughs> อดทนในการหา